อุ้ยหลุดมือโอ้ไม่ สวัสดีครับมาวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับมาออกหมายให้แล้วนะครับเนอวันนี้พอดีว่างที่ไหนเขาบอกบอกไปวันนี้อุ๋ยเขาโชว์ของ ก่อนมาแก้มือบืดก่อนก็ถ่ายของก่อนไปเฮ้ย
เดี๋ยวไปสะใส่กัน
เออไป นะครับ ตรงนี้ เอาว่ามาเอาบรรยากาศ บรรยากาศยามแลง ตอนนี้ก็ห้าโมงไปนะครับ เย็นสบายแดดอ่อนๆนะครับ โอ้มืออาชีพมาละโอ้โหก่อนเบรกจะลงนี่จมน้ำก่อน เขาท่าเขาท่า
แหกบ้าน
เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ เจ๊เยื่อเขียดเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ รุ่น เขียดก็เขียมวนบนโต๊ะ
ไป
แกงแค่ได้ขาบสามสี่ตัวนี่นะ ก็ปักเหมือนเดิม เป็นเหยื่อทางธรรมชาตินะครับเนาะ แน่นทำนี่ปลาตัวใหญ่ เออ จีบุดบุดละ จีอยู่ปืนนั่นละ <laughs> สงสัยจะเป็นอันปู วิ่งใส่สี่สิบหลังเหมือนเดิมนะครับวันนี้ เออเอาละอ่ะเอวมันครับ เออดีครับ นี่ก็กลัวพวกนี้สบายมาก <laughs> ถ้าตอนกินยากระเจือนี่มั่นใจ <laughs> มันเยอะนี่ เลิกไปแล้วครับ เอ๊ะจ่วยอุ้ยใส่เบ็ด หนักสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับไปพอ เสียงดังดังดังงมตุบตับตุบตับ จะติดไม่ติดมือปิดไปผม ใครที่ยังบ่เข้าไปติดตามในช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เป็นภาษาอังกฤษก็เข้าไปด้วยนะครับเน้อฝากกดติดตามด้วยนะครับ เขาเตือเขามาใส่เบ็ดกันนะครับเขาจะทำกับข้าวกันที่ช่องท่านนะครับหลากหลายเมนู ใส่เบ็ดก็ต้องกินปลานะครับเนาะ โอเคครับ ตัวนี้สั่งไอเวทสักสามเมตรนะ <laughs> เบ็ด นี่ประมาณเจ็ดสิบเซนใส่ยากเบ็ดมันสั้นนะครับ ดินกระน่วมเนี่ยปักกระยัก ไป แถวนี้มันจะดงปลาหลิมก็ดงปลาเย็นหูนะครับ <laughs> คอยติดตาม
ขนาด
อืมอุ๊กอุ๊กนี่เนี่ยปลาเย็นอยู่ปลาไหลนี่ชอบอยู่นะครับ ยังมาทำงานเถอะ เบิดก่อนรุ่นกันนะครับ เมาะทีนี้ ขวานี่สบายมากอุ๋ยบอก <laughs> ตอนกินเหล้านี่มันตา ก่อนอยู่ฟังที่ใส่ดีเหรอ อ่าโอเคไปรุ่นกันนะครับคลิปของกุ๊กก้อนตั้งหัก ก่อนนี้ท่านเนอะไม่ต้องเครียดจ้ะ เออเดี๋ยวไปกับอุ๋ยครับรอบแรกนะครับสองทุ่มละ โอ้เครียด แต่เครียดมดมันส่งตัวนะครับ ปากมันแปลงสั้นลำไปนี่อุ๋ย
สั้นนะ
แล้วมันได้เลยกะ
ได้อยู่ ได้
ไปเป็นยังไปนี่เดี๋ยวก่อนมา สดสัดๆนะเครียดนักอยู่ ฮะ เมื่อไปเอาตัวตัวใหญ่ไปลำเหลือ อืมมัน ปากนี่มันแป่งอันนี้ลำไป มัน มันมาใจอย่างเงี้ยมันมาใจแนวปุ่นนี่ตัวนี้เอาลองเหรอ เนาะ เนาะเขาอยู่เนาะ อ่าอันนี้เป็น <laughs> สู้มือ
มันมีอย่างอันอยู่แฝงมาสองอัน
สู้มือมันได้เนาะสักนิ้วแหว่งอย่างหลอด <laughs> หลุนนี่กำลังงามหมกนิ้วมือนี่ครับ เอาไง นะ เบ็ดพอเบ็ดจะมานก็คนจะเกณฑ์ อืม อืมติดกบไว้ฮะเดี๋ยวแปลงไหม ปากมันเฉียงเฉียงหน่อยเดี๋ยวมันเลย โอ้โหนี่นะครับไข่หันตอนที่อุ้ยกินเหล้าหนองเลย <laughs> อันนี้สบายมาก นี่แปลกไปมาหลายหลังแล้วเนอะ อืม อืม จะได้เป็นลำเดืออุ้ยมาสิเบ็ดนี่ป้าไผ่พงนี่ นี่มึงไม่มานเป้า เบ็ดใจได้ สิเป็นสาวแล้วเบ็ดสี่สิบมากินสักตัวเพียดกับเปลืองตั้งหัก อืมมดหลังแรกมาให้ด่า
ก็ตายกันหลัง
สุดยอด อุ้ย ยังอยู่ อันนี้ มันเหมือนกิน เส้นใหญ่ประมาณ มันรุ่นกันพอ อืมเอเบ็ดเข้าอย่างนี้นะ อืม เขาดูดิ
อย่างแรกก็
อืม ก้อยนะก้อยนะ อุ้ยโอ้ไม่กำเบ็ดจะได้นะ
ดึงแห้งแต่ว่าเออ
อุ่นแล้วเหรอเบ็ดรุดมือกันเนี่ยอู้
จะจับดึง
ย
<laughs> ทีเดียวก็ก้อยไป
ตาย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  กำกันแม่กันแน่นกับปลาตัวนี้อ่ะ
ก็แล้วจะจับไปดึงถอดออกไปก็ดี
เออเฮ้ยนี่บ่เคย อู้ยนี่กำกล้องเกิดกล้องไอ้กำคนเดียวแล้วนี่ เจ้าจอดมันยอดมาก นะบ่กินเหล้านะ กำเบ็ดกลัวมันเจ็บอย่างอีกำกันน่ะแน่นๆโอ้เสียดายป่าตัวใหญ่ โอ้ยน้องอุ้ย อืมป่ารุ่นวันนี้มาปล่อยป่าโดยเฉพาะ <laughs> ตัวจัดใหญ่ไปหมดน่ะดึงเบ็ดดึงเบ็ด อุ้ยนะอุ้ยประสบการณ์อืม อ้าวเป็นยังเรา <coughs> เราสองเอาไหมเนาะ แก้ตัวไหม รอบหน้าจะให้อุ้ยเอาเจือกมาด้วย
มัด
เออเราล้าปากกินเขาดำน้ำลงไปมัดปากมาเลย <laughs> จะได้มีรุดแน่
มือ
อ่าโอเคครับเป็นอย่างยังมีหลายรอบอยู่นะครับติดตามกันไปยาวๆครับ ให้กำลังใจกันไปนะครับ ไปอุ้ย
แก้มือแก้มือ
ห้อมรอบสอง
แก้มือ
แก้มือแก้มือเอาไหม เอาเชือกมาด้วยแล้วไง
โอ้เรียบร้อยแล้ว
ถ้ามันกินเลยอุ้ยดำน้ำก่อนหักเอาไปมัดปากไว้ก่อน <laughs>
อันนี้กันยาวกันนี่กันยาว
เออเอาไป ถึงมาแล้วอุ้ย เป็นไอ้ข้างลายของไอ้เหลือง
จะกินก็แต่ลุกหันก็ น่ากินอ่ะ
ทำแน่นๆ
เออเหมือนกัน
นะ
ลองก็สิ
ฮะ เอ้ยมันหวาน
เออแบบ
หวานเล็กมันพัน กำเสียงอย่างม้านี่อุ้ยวะนี่
ว่า
<laughs> กินปลา
มือหนาหน่อย เสือ ใส่ใส่ที่ใส่หน่อย
แปลกแปะ นี่กันหลังนี่กัน
ใส่ชีวิต
<laughs> หัวเราะสองหัวเราะดิ้นยัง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 นั่นงู
ตายแล้ว น้ำมันยัง
วินี่แต่ละเปลี่ยนหน้าเจอเลยอุ้ยเฮ้ยตัวมันเท่านั้นลุดไปรอบสองก็ยังไม่ได้เอาไปยังที่ตามรอบสาม
เคยไปได้สักเดือน
หมดแจงเนาะ
เดี๋ยวใจบ่รับอ่ะ
วันนี้ใจหมดแจงเนาะ เออเอาเขาติดตามกันไปยาวๆครับ
ไม่ได้บุญรับ
<laughs> โอ้เข้าบันไดนี่อุ้ยเนอะ ใครที่ยังบ่เข้าไปดูติดตามทางช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับเข้าไปติดตามด้วยนะครับเนอะ ชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนมากเขาจะทำกับข้าวที่หั่นนะครับเวลามาใส่เบ็ดนะครับช่องหั่นนะครับจะได้ต่อเนื่องนะครับเวลาดูคลิปนะครับ ป้าว่าท่าให้ก่อน
นะ
ว่าท่าจักตัว อืมเป็นอย่างเดี๋ยวหลอมหน้าให้อุ๋ยไปคนเดียวเนาะอาจจะกดดันไอ้ก็ได้
เดี๋ยวเราหน้าปล่อยไปคนเดียว
เออแล้วเราหน้ามากินแสดงว่าเคียงมันนี่แกนนะครับไม่ใช่เบ็ดใจคนใส่ <laughs> โอเคครับอืม
เอานี่ออกได้คือมันไป
ไปของผมไป
อุ้ย
อยู่คนเดียว
เราเนี่ยแอมไปกดดันแล้วนะ
อ๋อคนเดียว
คนเดียวเนอะ
ถ้าได้ต้องแก่ในยันหน่อยก็
ได้แต่แกนแน่เว้ย เออ
เฮ้ยรอบนี้ต้องมา
เออ
สามสี่
เออ
อยู่ได้อยู่
ต้องติดไม้ติดมือวะนะ อืมอ่ะมันมัน
เดี๋ยวไอ้กะ ของไอ้สักสองตัวเอาละ
เนี่ยเดี๋ยวมันเน่นของเขานี่
เออเอาไว้ปน
เออ เอออ่ะ โอเคอุ้ยพอกันนะเอ้ยเนอะ แต่แฝดตัวแรก
เดี๋ยวนี้มันดีนะเอ้
กินเบ็ด
ย
หลังเดียวผมแกมันหลุดมือนี่แกมันได้ไข่เกียดแต่
ปล่อยปล่อย
ที่เห็นมาโชว์แล้วกับเนี่ย
เอาตัวใหญ่ไว้เอาตัวใหญ่กว่านั่น
นี
เออโอเคโอเคโอ่เคจัดไป
เอาปล่อยไว้ก่อนนี่
เออมันตีมันมา
ปล่อยก่อน
เออ
กินนะอาจจะดึกๆจะกินแล้วก็ตัวใหญ่ตัว
หัวใจมันไปบอกงูแล้วก็ ไปบอกงูแล้วก็ต้องกินเบ็ดหน่อย
เฮ้ย
เข้าไปพอติ๊กต็อกนะครับเนอชีวิตของคนนอก
เฮ้ยกัน
อุ้ยจ้าขอลาก่อนดีกว่า
เด็กลาก่อน
เห็นได้บอกอุ้ย
ยังไม่ได้ไปเจ้า
สตาร์ทพร้อมกัน เวทสามสี่สิบได้ ก็ว่าถ้าเวทเป็นร้อยพวกเราไม่เจ้งมันจะปิก
อย่างพอ
สักตัว
หนึ่งตัว
เออแต่แก่หน้าแต่กระบอกเลยเอ้าน่ากลัวหลำกัน
อีก้า
ใจเหมือนไอ้ก้อนนี่
เมื่อกับพบหาง
ใจเหมือนไอ้ก้อน
เล่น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 คุยเอ้ย
ไหน
ปรากฏ
มาคนกัน
ตะกดเสย
นั่น โอ้
ไอ้ขังให้ประมาณสักสามโลเนี่ย
เดี๋ยวละฮักแหงมันก็
บ่
ตบหูเนี่ย
ตบตบมันกะ
โปะโปะโปะ
ตบมันกะแต่โอ้ได้เป็นไอ้อึก
เขาต้องตบหูเนี่ยปะกดแหนมได้นาน
เป็นไอ้อึกตบแล้ว เดี๋ยวละ ลากโคนมาเอองามอยู่งามอ้ยู่
เฮ้ โอ
ใจเด้อ
ป่าไม่น่างามเออไปนั่งห่างเดี๋ยวหน้า
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
หน้าหนาวมาใส่เบ็ด เอาตั้งหัวใส่กะ เงี้ยมันจะติด
ลงไปเลย
เนี่ยการเอาป่าเข้าย่ำจางเดี๋ยว
มันจะลงที่มันจะ
ยังคือสอนเอาหัวตาไว้
เอออากาศหัวสุกไป
ผ่านมันเหยียดมือ
ว่าไปเลย
โอ้ย
ผ่านมันเหยียดมือ
หางมันเดียดมือ
นี่รู้
เอามา
เออก็
มันมาเอ้ยตัวที่สอง
เอา
อุ้ย
ตายตายตาย
ตัวแรกก็ต้องไปปล่อยปะเหีย
เอาปรากฏว่า กดว่าได้ปรากฏ
โอ้วันนี้แสดงว่า
ว้าว่าเฮ้ย
การอุ๋ยกัน
เกนี่มั้ง
อุ๋ยตัวฮันไอ้มัดตัวกิโลไอ้มัดอยู่ฮันนะ
เออมันจะตายก็นอนใน
อืม
เออมัดนั้นน้ำไหลก็
อ่ะเอามาเลยก่อนเอายังมารับกันเถอะครับ
ตัวแจง
บึดแถมรอบจะให้ของอุ่ยมกำก่อน ล่างตา นัดแรกนัดสองว่ามันได้สักตัว
เนี่ยดูนี่นั่นไอ้
เอองามงามเอาหน่อยกัน
ปรากฏเลย
มันปักเบ็ด
อ่า
ไอ้น้ำห่างลงเรือลงเรือหน้าหนาว
เอาต้องใส่เหยื่อป่าเหยื่อป่า
เออเออหน้าหนาวเนาะ
ป่า ป่าพยาบาลครับ ต้องใส่
บอกหมอเออ
ป่าพยาบาล
ที่หันไปญี่ปุ่น
ใจเบ็ดสี่สิบหลัง จะลอยหลังหรือแจ้งมันจะปีกเก็บวันนี้
เนาะ
อ่ะติดตามกันรอบต่อไปครับ
ผมมั่นใจว่า
ยาวไป
ให้กัน
ไปรอบตีสามอุ้ยสู้ตาย
รอบนี้
รอบที่สี่แล้วนี่
ตีสาม
รอบตีสามครับ
สี่สามไปสี่สามกว่า
ตีสามสิบสามนาที
ดี <laughs>
<laughs> ใจอู้เล่น
ให้กัน
ถ้ามาได้มายอมไปอุ้ย
ครับ
คลิปมาโชว์
รอบนี้ต้อง คือได้สักห้าตัวเอาละ
<laughs> เออไป
ถ้าได้ห้าตัวนี่นะ
เออ
ต้องไม่เหมือน
<laughs> เออผมต้องมาไก่
เราต้องมาไกลให้ชอบกินตาม
อ่า
เออหากิน
บ้านเนาะ
อยู่บ้านเขานี่ได้สุดยอดขนาดไหน
แถวบ้านดีกว่า อืมโอ้ยอยากสื่อแต่คนไทยจะ เซหน่อย
ตกหัวนะครับ
เออ ไปกันนะครับ
เกียดเยอะเลย
อืมคันนั้นมากินเหล้ากันยากยากเนาะ
เราต้องโน่น หมูเปิ้ล
<laughs> พัดทุ่มไป เออ มันหมื่นคือมันหมื่น สมองสบายกัน ขึ้น คณะบอกอีนะครับเป็นสไลด์พายนะ มันจะย่างธรรมดาสไลด์โอ้ คณะใหญ่ๆนะ
น้ำลงกันเนี่ย
ยังเก่า ห้ามป่า เออวันนี้ไทยออกบ้านผิดเวลาจะอุ้ยเนาะ เดี๋ยวต้อง พอนใบที่มัน การออกบ้านไม่สู้ว่าหากินกันอะไรมันมัน
พอมือตัวยาม้
โอ สบายมาก โคจะได้คลิปแต่ละคลิป เอฟ ซี ได้ฟอร์มจริงไง สู้กันหมดคืนหมดคืน บางวันก็ได้หนักบางวันก็ได้น้อยนะครับ
อืม
แต่ถือว่ามันเอามาเอาบรรยากาศมาให้โคนะครับเนอะ อากาศกับลมเย็น ปลาก็มากิน เก็บได้เก็บบอดวันนี้เป็นอย่างนี้
นี่ชั้นหนึ่ง
เฮ้ย นี่วันหนึ่งเนาะ โอ้แถวนี้โอ้ถึงป่านักนะครับออกตุ๊บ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  มันมากินเม็ด จะมีสองอย่างนะครับมันจะมีเขียดแกนกับเบ็ดแกนแต่คนหมานอยู่ <laughs> ออกตัวไว้ก่อน อยู่ยังเก่า โอ้มันกินดึกว่าจะดึกขนาดไหนว่าจะแจ้งนี่ เขาเล่าเขาลือว่าตั้งให้ปลากินดึกนี่ โอ้ พระเอก ตีสี่แล้วยังกินเตื้อ
เราจะเจ้า
สังโค อืมก็ยังกินพงเนาะ
เห็น
กินกำลังใจ
เบียร์หมดจะดีใจอยู่
เยอะ ไปโฟกัสในก้างขาวเว้ยนะเครียด รุ่นหลอกเจ้าของก็มันหงอีนะ แต่มันมาตัวเนอะอิดเงา สามรอบก็สามรอบสักตัว กินก็ ลากโคนมา
โอ้ยไอ้ลี่ หอยเชอรี่กินแกนพองเว้ย
โอ้ย
เออ
อดเอาน้องอดเอาตีสามไปแล้ว
แกนนั่นละหอยเชอรี่กิน หอยเชอรี่กินเคียด บ่ สั่นดีใจงองง
นะครับถึงแม้นะ จะย่อท่อ ผมจะได้คลิปแต่ละคลิปนะครับมันยากยากนะครับ ไหนดิมันได้ป่าพ่งยังพ่งข้างมาถ่ายทำกัน ก็ไม่ได้ลงคลิปให้พอนะครับเนอะเพราะมันไม่ได้เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่า นะครับ มาได้ป่ากันยังลงคลิปอยู่ เดี๋ยวความตั้งใจเต็มร้อยนะครับทีมงานของ โดยเฉพาะอุ๋ย
ตัวนี้มีที่มันเตา
ค้างขาว เห็ด
ตัวจัดไง
ตายก็เปลี่ยนให้กำนะครับเนอะต้องเสียดายเยอะ
โอ้โอ้
ไปมา เลิกไอ้เขียด
เลอะแม่นครับ
เดี๋ยวไปหากินใกล้ๆบ้านดีกว่าเนาะ
แม่น
แก้มือแก้มือ ขอไอ้ก้อนกับมูเป็นได คอยติดตามนะครับคลิปไอ้ก้อนเนอะ ถึงจี้แต่อุ้ยละ มองใหม่เต้ๆในหนตั้งนี่ยังมีคนเตียว นี่บักกินนะงืดไหล โอ้ยปะ แกนใหญ่เงาโลร้อยมงมง เอาไปหยอกอย่างนี้ค่ะ
จำเดียว
จริงเก็บกันได้นักอยู่เอ๊ะทีมงานไปไหนหมดทีมงานนกไปทาง
ติดโควิด
ติดโควิดนะ
แม่นไปได้ แม่น ตามกินไปได้
ติดโควิดเขาห้ามเข้าพื้นที่นะครับเริ่มได้มาช่วงนี้
กักบริเวณ
อืม อยู่แถวอยุธยาพุ่นนะครับ ทีมงานนกปากห่าง อยู่ที่โควิด มามันได้ กักบริเวณอยู่
ต้องกักตัว
อืมยังน้อยคงจะมานะครับ เฉลี่ยกันนักติ๊กๆแบบนี้นี่ ทำบาปเริ่มมาขึ้นแล้วโอ้ย อืมโอเคเปลี่ยนอาชีพดีครับ
ขาออก ขาออก
ออกมาได้ นี่ต้องขอบคุณนะครับเนอะทีมงานนั้นตั้ง ซอยใกล้วัดล่องเสียเต้นเนาะ ยังไง ซอยสองซอยสาม ให้ดมเขานะครับ กับทีมงานเป็น ที่ตามตลอด ใส่เพชรในแต่หน้าจะป้าลูกเบาน้องบู นะครับ มาไปดูมาใส่เบ็ดจะเจอ เอาบรรยากาศ หมดละอุ้ยโอ้เจ้าว่ากันไหมเนี่ยไอ้ ป้าเก็บไปแขนเงา แขนโคกกลมเต้เอาใส่ ในโคกไว้นะครับเฮ้ยจ้อนก็เก็บไว้อย่างดี อ่ะโอ้ยผมเจ้าเก็บเบ็ดแล้วกันนี่เนอะ ผมเจ้ากำเดียวนี่อ๋อเดี๋ยวนี้ ตีสามกึ่ง เลย อย่างบอกว่ากันนะครับเนอะพยายามจะทำเต็มที่นะครับมาข้างก็ได้มาข้างก็ไม่ได้นะครับเวลามาถ่ายคลิปนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ เนี่ยแหล่งป่า น่าจะหนักเนี่ยมันบกินเบ็ด ใส่จะแกนเครียดเครียดบ่มหมาน
มีแค่ตัว
คนใส่กับเบ็ดจัดหมาน ไม่ใช่ธรรมดาครับ ดู
ช่วงนี้บ้าน
อืม ฮ่าผมไป ปวดขาหมดโอ้ยก่อนนอนละ โอเคเดี๋ยวไปเจ้า นะครับสรุปของอุ๋ยมกำนะครับ อันนี้ก็สรุปของก้อนกำนะครับเด้อคอยติดตามคลิปของก้อนนะครับ ก้อนพวกขนละ นะครับ การเป็นยูทูบเบอร์นี่มันจะง่ายนะครับเด้อนะครับ ต้องออกมาลุยมาอย่างนะครับในแนวของผจญภัยสว่าหากินนะครับ ครับถ้าแนวแบบเออ ทำกับข้าวกันอย่างก้าสบายหน่อยนะครับแต่ทีมงานนี่ลำบากหน่อย อันนี้ก็ตีสี่แล้วนะครับคงจะรับประมาณชั่วโมง ครับแอบแต่สนุกกันนอนในรถเนาะเพราะนะเพราะสถานที่มันบ่ฮื้อนะครับกางเต็นท์ก็ไม่ได้นี่อุ้ยขอนอน นะครับที่ห้างผม จะดีกว่านะครับ อืมโอเค แต่วันผูกมาเจ้าป้ากันนะครับเน้อ ไม่พอของไอ้กอนเป็นได้ อืม ลกก้าไก่ใบก้าไก่เห็นแล้วก้ากันนี่ อ่ะเราค่อยติดตามนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวห้องไอ้กอนนอนในเต็นท์เนอะ
ครับ
เออนะดู
ในห้อง
ยุงนักถ้าลมนักๆมันเป็นอย่างนี่ก็ยุงจุดแล้วเนาะ
ครับ
อืมนะครับ
ในห้อง
โอ้ทีมงานเขานี่สู้กันตลอด อ่ารักกันวิวกันดูกับแค่สี่ห้าพันนะครับแต่เขาก็ยังสู้นะครับ <laughs> คือ เอฟ ซี นะครับเนาะ จะได้คลายเครียดตอนเป็นโควิดตอนนั้น โรคโควิดระบาดนะครับ อืม บางคนก็อยู่บ้านกับจ้องนะครับขอพอคลิปพอไปนะครับเน้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับโอเคครับฝันดีครับเดี๋ยวผมไปเจ้าเขาป้ากันนะครับ ครับนี่ก็หกโมงไปแล้วนะครับหกโมงเจ้าเกือบเจ็ดโมงอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดของก่อนนะครับเน้อนะครับ เอ้ยก่อนก่อน ลูก โอ้ยก่อนลุกได้แล้วหกโมงถึงเจ็ดโมงแล้ว อันนี้จุดนี้ มีฝนนะครับ อยู่อย่างเก่าเนาะ เออ แต่ละก็อุ้ยก็มีโอ้โห อ่าโคนมา
บอกเขาปลามีอย่างนั้น ปลาด้วยล่ะ เย็น
อืมนั่นนะ
ว่าถ้าวันอุ้มสองรอบแล้ว
อืม มาหลบไหนก็กินหลบนั่น
น้อย
อืม
ตัดเบ็ดอีกแล้ว ตายเถอะ
อืม ไม่แต่คืนแล้วก็ อืม อะไร เย็นใส่น้อย อุ้ย อืม ติดไม่ติดมือปิก <laughs> บ้านก็ยังดี
แต่เดี๋ยว
ได้ยินเสียงของพวกคำคำปากติดเบ็ดนี่ก็ เฮ้ย เขาอยู่ปะอ๋อก่อยดึงนะ กำแน่นๆกำนี่
นี่ละ เจ้านะ
ดังไหนมั่วของก้มก้มมา
จับสองมือแล้วมึง
มีป่ะ โอ้ยโอ้ย
นี่
ปากมา อู้เฮ้ย มันเจ้าพี่เนาะ
รอบที่
อื
รอบที่ห้า
ม
อี หน่อยเดียว
เออกำไปก่อน
จับ
โอ้โหกำค่อยๆต้องกำแน่นลำเดือ ปามจะตาย นั่นละมาย้ำเจ้านะครับมันมันมัน
ใส่ไว้ก่อน กันไว้
<laughs> น่ะคืนมันหมาน
กันไว้ดีกว่าแกะ มือมือคืนไม้มือไม้อ่อน
เออ
กินน้อยเดียวผมได้เนี่ย
อืม มันกินน้ำเจ้าพี่รู้นี่
โอ้ แกนเย็นตัวนี้ก็กินเหล้าปฏิทักเสีย
โอ้พี่น้องอุ้ยเฮ้ยพอแล้วไปยี่ก็
ปัก
ยังกี่ก็ มันก็มัว
นี่ก็อาจจะเข้ากันนะนี่
รุดเนาะ อืมแต่หมูนี่พอแต่ดีพอยังจะมีป่านัก เบ็ดผมมาคุยเลย เขียดอยู่ยังเก่า อืม นี่นี่ยังเงี้ยนึกป่ากินเบ็ด ใช่เว้ย เออ ว่า วันยังสักยังยังตายนี่ เนาะ อืม
เข้าที่ห้องด้วย
อืม อืม เปลี่ยนปลานุ่งกันเนี่ยตัวจัดหม้อ
หลังหลัง
ยิงเลย อะไรกัน กันกัน โอ้ติดอ่ะ มันก็วันผมก็
ตีละ
อืมลุกนะ อืม ไม่กันกิน จุดนี้นะครับที่เอ็นหวีปล่อยไว้เดี๋ยวขึ้นรุดมือ ต้นเข้าผมมีดิ้นแล้วแต่จะรุดปากไปแล้ว เขียมหน่อยปาก โอ้ยอย่างอีกก็มันมาหวั่นอยู่เนาะ
กิน
อืม
ปูน้ำตาลโอ้ย
อืมหมด อ้าวของอุ๋ยก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวที่ตามของคลิปของก้อนต่อ เออได้ปลาสองสามตัวของอุ๋ยเป็นตั้งแต่ขึ้นมา ปลาไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเขาต้องไปเสาะหากินใกล้ๆบ้านนะครับ โอเคนะครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องก็ช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับ อ่าจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนอนะครับได้ผ่องมาได้ผ่องนะครับสว่างหากินนะครับปกติเนาะ โอเคนะครับ ในคลิปหน้าเอาป้ากับแม่นะครับเจอของไอ้กรเลยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ